เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
Galax การ์ดจอคอเกมส์และนัก overclock ไม่ว่าจะไลฟ์สตรีมมิ่งตัดต่องานหรือว่าเล่นเกมโปรด Galax เท่านั้นที่ดูบอลกับแนทไว้ใจ พร้อมที่สุดของ Warranty บริการดีรวดเร็วมั่นใจทุกครั้งที่ใช้ สามารถหาซื้อ Galax ได้ที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นกันเต็มๆแล้วนะครับว่าโซฟียานอัมราบัตเนี่ยเปลี่ยนมิติการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอย่างไร ในสถานการณ์ที่ทีมแทบจะไม่เหลือฟูลแบ็กในทีมแล้วนอกจากดิโอโกดาโลนะครับ แต่ว่าอัมราบัตเนี่ยนะครับต้องถูกส่งลงไปเล่นแบ็กซ้าย แล้วก็ทำหน้าที่เป็น inverted fullback นะครับหรือว่า fullback ที่หุบเข้ากลางไปช่วยสร้างเกม แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับอัมราบัตยังคอยเคลื่อนที่คอยเชื่อมเกมไปทั่วทั้งสนามทำให้ทีมเนี่ยครองบอลแล้วก็คุมเกมได้มากขึ้นเยอะเลยครับ พร้อมกับการให้สัมภาษณ์หลังเกมที่น่าประทับใจว่า ต่อให้โค้ชจะส่งผมลงเป็นผู้รักษาประตูก็ตาม ผมก็พร้อมที่จะลงเล่นในตำแหน่งนั้น เพื่อตราสโมสร ผมสามารถลงเล่นในทุกตำแหน่ง และผมทำได้ทุกอย่างตามที่โค้ชมอบหมายครับ เรื่องนี้ต้องคุยคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปรู้จักอีกด้านหนึ่งของโซฟียานอัมราบัตนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยเล่นให้กับทีมชุดเยาวชนของอูเทรคนะฮะ โค้ชของเขาที่นั่นเนี่ยชื่อว่าร็อบอัฟเลนนะครับ แล้วก็โรบินพรอง ซึ่งโค้ชทั้งสองคนเนี่ยก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าโซฟียานอัมราบัตเนี่ยถูกสร้างให้เป็นมิดฟิลด์สายพลังงาน ตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆตอนที่ขึ้นจากทีมชุดเยาวชนเนี่ย ตอนนั้นอัมราบัตไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามเท่าไหร่ คือขึ้นชุดใหญ่ไปแล้ว โอกาสลงเล่นก็น้อยครับ นักเตะเยาวชนที่โดดเด่นตีคู่ไปกับอัมราบัตนะครับ ซึ่งเป็นกองกลางเหมือนกันที่ชื่อว่าบาร์ตแรมเซล่าเนี่ยได้โอกาสลงเล่นมากกว่า อัมราบัตรู้สึกว่าเขาอยากลงเล่นมากกว่านี้ครับ เขาก็เลยเดินไปเคาะประตูถามโค้ชอย่างร็อบอัฟเลนว่าโค้ชครับทำไมผมถึงไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่นเลยล่ะ แล้วเชื่อไหมครับว่าโซฟียานไปเคาะประตูขอคุยกับโค้ชทุกวันครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับโค้ชก็เลยตอบว่าโซฟียานนายเนี่ยยังไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงในทุกเกมในตอนนี้นะ นายอาจจะเป็นนักเตะที่แกร่งที่สุดในทีมชุดเด็กนะ แต่ว่ากับทีมชุดใหญ่เนี่ยนายต้องแข็งแกร่งกว่านี้ นายต้องเล่นกับนักเตะที่โตแล้วอ่ะ ซึ่งตอนนั้นนายยังไม่แข็งแกร่งพอ นายยังไม่พร้อม ซึ่งในฐานะโค้ชของอัมราบัตนะครับ ในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องยอมรับนะครับว่าการตัดใจไม่ส่งอัมราบัตลงเล่นเนี่ยนะครับ มันยากจริงๆ อัมราบัตเป็นคนที่ขยันฝึกซ้อมมากๆครับ แล้วก็ทำงานหนักในทุกวัน ถ้าโค้ชนัดซ้อมรวมตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยอัมราบัตจะมาซ้อมตั้งแต่ เก้าโมงครับ นั่นคือ character ของอัมราบัตที่ทำให้ทุกคนในทีมอูเทรคตอนนั้นเนี่ยจดจำเขาครับโซฟียานเองนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากพี่ชายอย่างนอร์ดินอัมราบัตนะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้าของตัวเองจนได้ไปเล่นที่ต่างแดนกับคลับบรูชทีมในเบลเยียมแล้วก็เวโรนาทีมในกัลโช่เซเรียอาด้วยสัญญายืมตัวครับโดยเฉพาะตอนที่เขาเนี่ยไปเล่นให้กับเวโรนานี่แหละครับโค้ชอย่างอีวานยูริชนะครับถึงกับอึ้งเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอัมราบัตต้องบินไปรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกด้วย แต่ว่าอัมราบัตเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำงานหนักที่สุดในทีมคือบินไปเล่นให้กับทีมชาติก็ต้องไกลนะครับแต่พอกลับไปเล่นให้กับสโมสรแล้วเนี่ยนะครับเขาสู้ทุกวินาทีสู้ตลอดไม่เคยขอเปลี่ยนตัวเลยแม้แต่ครั้งเดียว มีครั้งหนึ่งที่ยูริชเนี่ยก็แอบคิดนะครับว่าเออเราควรจะพักโซฟียานบ้างไหมแต่ว่าตัวของยูริชเองในฐานะโค้ชเนี่ยก็รู้ครับว่า โซฟียานอัมราบัตเนี่ยนะครับ ไม่เคยต้องการที่จะออกจากสนามนักเตะอย่างโซฟียานอัมราบัตเนี่ยนะครับเขาจะขอโค้ชเปลี่ยนตัวออกก็ต่อเมื่อเขาหมดลมหายใจแล้วจริงๆครับ ทุกอย่างเนี่ยมันแสดงออกชัดเจนในฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับโซฟียานอัมราบัตเนี่ยคือนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในเวิลด์คัพนะครับด้วยระยะทางรวม แปดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรครับและแม้ว่าโซฟียานจะมีอาการบาดเจ็บ ที่แผ่นหลังก็ตามนะครับในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาแต่ก็ฝืนฉีดยาลงเล่นในเกมพบสเปนครับแล้วก็แข็งใจพาโมร็อกโกเนี่ยผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้อันดับสี่ ซึ่งก็เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุด ในประวัติศาสตร์ของทีมชาติในทวีปแอฟริกาจนถึงวันนี้ครับ ยูริชในฐานะโค้ชของเวโรนาเนี่ยนะครับก็ชื่นชมอัมราบัตนะครับว่านอกจากจะเป็นนักเตะที่ทุ่มเทใจสู้และก็มีพลังงานที่สูงมากๆแล้วเนี่ยอัมราบัตยังเป็นนักเตะที่เข้าใจในเกมครับแล้วก็ปรับแท็กติกได้หลากหลายจริงๆมันก็ตั้งแต่ตอนที่ตัวของอัมราบัตเนี่ยนะครับย้ายไปที่ฟิออเรนติน่าใหม่ๆครับ ซึ่งโค้ชคนแรกของเขาที่ฟิออเนี่ยอยากให้เขาเนี่ยเล่นเป็นกองกลางตัวต่ำยืนคุมจังหวะเกมหรือว่ากลางตัว holding นั่นแหละครับ แต่สุดท้ายครับพอเปลี่ยนโค้ช โค้ชคนใหม่เนี่ยก็จับอัมราบัตไปยืนในตำแหน่งอื่นๆเช่นเบอร์แปดบ้างนะครับหรือว่ากองกลางสายพลังงานบ้างคือจับไปยืนตรงโน้นตรงนี้เต็มไปหมด แต่เชื่อไหมครับว่าอาราบัตเนี่ยก็ทำได้ดีในหลายบทบาทครับ และนั่นทำให้ตลอดอาชีพค้าแข้งของอัมราบัตเนี่ยนะครับเขาเคยผ่านการเล่นฟูลแบ็กมาแล้วครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าบทบาท inverted fullback ที่ลงเล่นให้กับ Manchester United ในเกมล่าสุด โอเคแหละตำแหน่งตามหน้ากระดาษคือแบ็กซ้ายครับ แต่ว่าเขาเป็นแบ็กซ้ายที่ขยับมาช่วยสร้างเกมตรงกลางขยับมาช่วยเคลื่อนบอลตรงกลางได้อย่างแนบเนียนมากๆนะครับ อัมราบัตเป็นนักเตะที่ชอบสัมผัสบอล ชอบที่จะมีส่วนร่วมกับเกมนะครับ มีข้อมูลบอกว่าแค่ สี่สิบห้า นาทีแรก ในเกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลสนะครับ อัมราบัตจ่ายบอลไปทั้งหมด หกสิบห้า ครั้ง มากกว่าจำนวนการจ่ายบอลรวมของสกอตแม็กโทมิเนทั้งหมดในซีซั่นนี้ครับ ฉะนั้นก็หมายความว่าเขาเนี่ยจะเล่นเป็นเบอร์ หก หรือว่ากลางตัวต่ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นกลางสไตล์ไดนาโมหรือว่าเบอร์ แปด ก็ได้ หรือว่าจะเป็นฟูลแบ็กที่ขุบมาเล่นด้านใน เป็น inverted fullback ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ข้อคิดส่งท้ายครับที่สำคัญมากๆก็คือชีวิตคนเราเนี่ยนะครับจะก้าวไปสู่เส้นชัยได้หรือเปล่า มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงเท่านั้นนะครับ ทุกวันนี้ครับบาร์ตแรมเซล่าครับจำได้ไหมครับดาวรุ่งที่ตีคู่กับอัมราบัตตอนที่อยู่ที่อูเทรค แล้วก็เป็นนักเตะที่ถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่ก่อนอัมราบัต ทุกวันนี้ครับกลับมานั่งเป็นตัวสำรองที่ เอฟ ซี อูเทรคครับขณะที่อัมราบัตครับไปแจ้งเกิดในฟุตบอลโลก เป็นนักเตะที่เล่นได้โดดเด่นที่สุดให้กับโมร็อกโกในเวิลด์คัพครับและตอนนี้ได้ย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าไม่ใช่แค่นักเตะพรสวรรค์สูงเทคนิคดีเท่านั้นนะครับที่จะไปได้ถึงเป้าหมายครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่มุ่งมั่น มีความตั้งใจจริงทำงานหนักในทุกวันมีพลังใจที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเป้าหมายต้องชัดมุ่งมั่นทุ่มเททำงานหนักกว่าคนอื่น คนที่ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเนี่ยนะครับอาจจะเข้าเส้นชัยได้ช้าหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเขาจะทำมันได้สำเร็จแน่นอนแต่คุณต้องไม่หยุดพยายามไม่หยุดทุ่มเทแล้วก็อย่ายอมแพ้ครับตามที่โค้ชของเวโรนาเนี่ยนะครับเล่าให้เราฟังว่าถ้าจะให้อัมราบัตขอเปลี่ยนตัวเองออกจากสนาม รอให้เขาหมดลมหายใจซะก่อนนั่นแหละครับเขาถึงจะทำแบบนั้น เพราะว่าสำหรับฟุตบอลแล้วเนี่ยนะครับสำหรับทีมสำหรับตราสโมสรแล้วเนี่ยนะครับนักเตะที่ชื่อโซฟียนอัมราบัต เขาทุ่มเททั้งชีวิตของเขาทุ่มทุกลมหายใจ เพื่อทีมที่เขาลงเล่นให้เพื่อตราสโมสรที่เขาสังกัดอยู่จริงๆครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของโซฟียนอัมราบัต นอกจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขานะครับในเกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลสแล้ว ความเป็นมาเรื่องราวของอัมราบัตเนี่ยมันสามารถจะบอกได้เลยนะครับว่ากว่าที่อัมราบัตจะได้มาสวมเสื้อหมายเลขสี่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับและผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็อยากที่จะให้กำลังใจ อัมราบัตต่อไปนี่จะเป็นนักเตะที่ครองใจแฟนบอลปีศาจแดงได้ ไม่ยากเลยครับทุกท่านมีคอมเมนต์อย่างไรจะพูดถึงโซฟียนอัมราบัตยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องนี้ต้องคุยใน อี พี ต่อไปครับลาไปก่อนสวัสดีครับ